เร็ว สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับตะกร้ออินดี้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคอมเมนต์นะครับที่ขออยากเห็นน้องไอซ์เตะครึ่งรอบนะครับจาก ที่วันนั้นเข้าไปคอมเมนต์ในตอนที่น้องไอซ์ฝึก เต็มรอบ ฝึกเต็มรอบเดี๋ยววันนี้มาดูนะครับ น้องไอซ์จะเตะครึ่งรอบให้ดูนะครับ จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวแอดมินเป็นคนยกให้นะครับแล้วก็จะบอกวิธีการเตะด้วยนะครับครึ่งรอบก็จะเป็นการขึ้นไปสลับขาเตะนะครับแล้วก็ลงขาซ้ายเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเป็นเต็มรอบก็คือจะขึ้นไปเตะขาขวาแล้วก็ลงขวาเต็มรอบนะครับอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าน้องไอจะเตะยังไงนะครับ ดูกันเลยครับสี่ลูกแรกก่อน นะครับ ครึ่งรอบของยืนตรงนี้ก่อน ครึ่งรอบของ น้องไอซ์นะครับก็จะเป็นการขึ้นไปเตะแล้วก็ ขึ้นไปเตะแล้วก็จะ ยังจะไม่ควบนะยังไม่ได้ควบม้าไปแบบลอยไปเต็มที่นะครับก็คือจะขึ้นไปเตะเสร็จแล้วก็หยุดแล้วก็ตกลงนะครับแต่ครึ่งรอบมันจะมีหลายแบบบางคนก็เตะควบไปเป็นรอบเลย ควบไปแต่ว่าของน้องไอซ์นี่ยังใหม่อยู่ก็ยังจะขึ้นไปตัวก็ยังจะไม่พลิกแบบไปพร้อมก็จะเป็นครึ่งรอบแบบขึ้นไปเตะหยุดแล้วก็ตก เดี๋ยวดูอีกครับ มาบีมตะกร้อมา สี่ลูกก็ได้ มา ไปชุดนึงบีม เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะให้น้องไอซ์ยกแล้วก็แอดมินจะเตะครึ่งรอบนะครับว่าจะเหมือน น้องไอซ์ไหมนะครับลองดูนะครับวันนี้ สำหรับคอมเมนต์ที่ขอครึ่งรอบเข้ามานะครับ 30 นาทีพอดี ทำไป ยืนวงกลมเลย ยืนตรงนี้ วันนี้เอาสั้นๆ ยืนตรงนี้ก่อน สำหรับวันนี้นะครับ ที่เห็นครึ่งรอบนะครับ และวิธีการเตะครึ่งรอบนะครับ ระหว่าง น้องไอซ์นะครับ แต่แอดมินก็ไปเตะให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอ เปรียบเทียบกันดูนะครับ หลังจบคลิปเดี๋ยวแอดมินไปทำคลิปทำภาพช้าให้ดูนะครับ สำหรับน้องๆที่ฝึกอยู่ก็ พยายามตั้งใจฝึกฝนนะครับ สักวันต้องทำได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ